คูณสิบสามนะครับผม ได้มาหมื่นสี่ละ คิวมาสวยงามเพื่อนไหลต่อขอไหลๆเลยคิวขอไหลๆเลยนั่นแหละเพื่อนไหลต่อไหลต่อไปทำดีทำต่อไปทำดีทำต่อไป ถ้ามึงคิดว่ามึงทำดีแล้วมึงทำต่อไปขอคิวไหลๆ ขอคิวไหลๆคูณยี่สิบแปดแล้วครับผมสามสองสามเอ็ดโอ้โหหยุดไหลไวจัง เอ็ดแม่ก็มาดีกำลัง
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ลุงม้านักปั่นอีกเช่นเคยนะมา ไม่ต้องพูดเยอะพกทุนมา แปดพัน วันนี้กด bet สองร้อยแม่งไปเลยสัตว์ มาดูดิกด bet สองร้อยจะเข้า free spin หรือเปล่านะทุกคนนะ ผมจะปั่นจนกว่ามันจะเข้า free spin อืม แค่นั้นแหละ สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ลุงม้าด้วยนะทุกคนนะ วันนี้เราจัดเกม Secret of Cleopatra นะครับหรือว่า Cleo ของค่าย pg นั่นเอง ไป ขอหนักๆแล้วกันนะเพื่อนกดเทอร์โบแม่งเลยสัตว์ ทุน แปดพัน กด bet สองร้อยถ้าเปิดเทอร์โบก็ไวอยู่นะทุกคนนะ บอกเลยว่าแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายนะครับ จริง เนี่ยเหลือ สี่พัน แล้วดูดิดูดิไอ้เหี้ย ไวเกินไปเป้าเพื่อน มึงก็จ่ายคืนหน่อยเออเออไหลมา scatter ตัวเดียวขอ scatter ตัวเดียวโอ้โหเหี้ย scatter ตัวเดียวก็ไม่ให้กูเฮ็ดแม่งไง เฮ็ดแม่กำพือ โซเล โซเล หรือว่าเราจะซื้อดีวะทุกคน แม่ง เอาไงดีวะ ปั่นไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยไหลไหลขอไหลไหลคิวมาขอไหลไหลคิวมาขอไหลไหลโอ้โห scatter มาคั่นทำไมเพิ่งคูณห้าไอ้สัตว์ มึงจะคั่นทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเบรกกูไวจัดเลยนะ เตะตัดขากูไวจัดเลยไม่ให้กูเกิดเลยเพื่อน ไป bet สองร้อยต่อปั่นเองดีกว่าทีเนี้ยปั่นเองดีกว่า กด auto แม่งไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ ไม่ได้เรื่อง ปั่นเองนี่แหละปั่นเองนี่แหละ ปั่นเองเฟี้ยวสุดครับผม กำไรมาตอนนี้หนึ่งพันนะครับ ปั่นไม่กี่หมุนแล้ววะประมาณห้าสิบหมุนแล้วนะฟรียังไม่มาเลยนะ เป็นเกมนี้เป็นเกมที่ฟรีเข้ายากมากนะครับผมจริงๆ ถ้าจะปั่นเข้าฟรียากมากส่วนมากคนที่เล่นเกมนี้ก็คือต้องกดซื้อ กดซื้อ free spin น่าจะดีที่สุดนะครับ ซื้อ free spin เป็นทางออกที่ดีที่สุด นะเพื่อนเพื่อน ไหลไป เออโอ้ขออภัยด้วยทุกคน โอ้ ลมเยอะลมเยอะ ลมแรง ก็ยังไม่มาครับผม เจ็ดสิบหมุนแล้วเนี่ย ปั่นไปเจ็ดสิบหมุนยังไม่มีวี่แวว scatter เลย เข้ามาหน่อยมา ไอ้เหี้ยต้องให้กูด่าวะมึงต้องให้กูด่าเอ้ยของฟรีมาของหืม รอบที่สี่ หลอกล่อผมรอบที่สี่แล้วแม่งไม่มาสักที ไอ้เหี้ยกูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเพื่อน ก็ยังไม่มาครับผม โอ้ หัวจะปวดว่ะ เฮ้ยมามาอือหือรอบที่ห้าไอ้สัตว์ แม่งรอบผมรอบที่ห้ารอบที่หกก็ยังไม่มาครับผม โอ้ สักทีเหรอวะเพื่อน สักทีเหรอวะ ถ้าเข้า free spin เนี่ยผมกด ผมกดไปต่อด้วยผมกดเล่นเกมต่อด้วยเออ ไม่มีกลัวบวกสามบวกสี่เป็นอย่างต่ำอ่ะจริง เคียแม่งแข็งโป๊กเลยวะไม่มาเลยวะ คิงมาโอ้โหคิงก็ไม่ไหล ตัวแพงนี่ไม่เคยจะไหลหรอกตัวแพงไม่เคยจะไหลหรอกเฮ้ย พูดเขียวพูดเขียวมาพูดเขียวมาพูดเขียวมาไหลต่อเนื่องนั่นแหละนี่กูรอคอยสัตว์มาจนได้ มา free spin bet สองร้อยครับผมเข้าจนได้นะ ปั่นไปประมาณร้อยกว่าหมุนนะกว่าจะเข้าอ่ะ แตกนอกมาอีกหกพันเจ็ดสวย สวยงามตามท้องเรื่องเลยเพื่อนมาดูดิของฟรี bet สองร้อยจะจ่ายเท่าไหร่นะ ผมขอหมุนไปสักบวกสามแล้วกันนะเพื่อนอย่าดำแล้วกัน อย่าดำแล้วกันถ้าดำกูหัวร้อนเลยอ่ะ เกือบดำไอสัตว์ อีกสักหมุนหนึ่งปึ้ง บวกสามสวยงามตามท้องเรื่องครับผมไปเลยแล้วกันนะ เหมือนเดิมทุกคนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำคิวไหลไปสวย ไหลสวยๆสักคูณห้าสิบกูก็พอใจแล้วเพื่อน คูณห้าสิบกูพอใจแล้ว ไม้เดียวเลิกเลยปะเนี่ย อาจจะไม้เดียวเลิกนะทุกคนถ้ามันแตกเยอะ ถ้ามันแตกหนักอ่ะเออ แตกสักสี่ห้าหมื่นเลิกเลย แตกสักสี่ห้าหมื่นเลิกเลย คูณสิบสามนะครับผม ได้มาหมื่นสี่ละ คิวมาสวยงามเพื่อนไหลต่อขอไหลๆเลยคิวขอไหลๆเลยนั่นแหละเพื่อนไหลต่อไหลต่อไปทำดีทำต่อไปทำดีทำต่อไป ถ้ามึงคิดว่ามึงทำดีแล้วมึงทำต่อไปขอคิวไหลๆ ขอคิวไหลๆคูณยี่สิบแปดแล้วครับผมสามสองสามเอ็ดโอ้โหหยุดไหลไวจัง เอ็ดแม่ก็มาดิเงินรางวัลก้อนโตให้ผมเท่าไหร่ดอกนี้หนึ่งหมื่นต้องมีอ่ะ ต่ำๆต้องมีหมื่นอ่ะเพื่อน หมื่นห้าไอสัตว์ก็มาดิ ก็มาดิฮูกฮูกแล้วอีกเจ็ดหมุนนะผมโอ้โหดูกันยาวๆคูณยี่สิบแปด ตัวพงตัวแพงคีองคีโอหน้าฟงหน้าฟ้าอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยฟรีในฟรีมาฟรีในฟรีมาอือหือเขาอยากจัดฟรีในฟรีเนี่ย ยากพอๆเข้า free spin เลย จริงๆผมบอกตรงเฮ้ยอย่าเพิ่งว่าวดิเพื่อนคีโอโหคีโอก็ไม่มา ดูแม่งทำตัวดูแม่งทำตัวเด้ อย่าบอกนะจ่ายแค่นี้ อย่าบอกนะจ่ายแค่นี้เพื่อนหมุนสุดท้าย โอ้โห โอเคผมพอเลยแล้วกันนะทุกคนนะไม้เดียวเลิกของจริง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคน ทุนมา แปดพัน นะครับได้มาทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน นะกำไร สามหมื่น พอถอนนอน สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะทุกคนนะสวัสดีครับ